สาธุโน ขอ เกิดไว้ ขอเป็นไม้ไต สองโลกโลกาก็ว่าจะขอสู่มา ครัวตา ตัวนา หลังเตื้อหมู่ข้าก็ว่าจะยกยอแตน
โอตาไม้ตานเป็นที่อานลำยิงเป็นที่ คอนกิ่งสิ่งของตานา มุลลัด ศรัทธาผู้ขาน้อยใหญ่จะขอเป็นปัจจัยเยื่องของตานา
สัพเพตา นา ผู้ข้าขอโทษขออภัย ยกโตโตสาตังมวลเมื่อบ่ได้พวนรับโตทีแร เตื้อบ่ได้แขวนโกดไม้หัวที
การได้เฮียก็ดี เมื่อได้แต่งสร้างหล่อนได้ กายข้าเมื่อคำยามคืนด้วยใจ บ่ชื่นในเกียรติได้ไหมเตื้อลูกหลานพบให้หล่อนได้กินก่อนตาลลู
กระเตื้อบ่ได้แบ่งปุนแบ่งปันตัวแน่ ลางเตือหมู่หา ได้แยงเตียวกายลางเตือขี้โมกน้ำลายได้เสด็จเต้นใส่ลางเตือน้ำเหือน้ำไข่ตกใส่ของตา
ใจ บ่ชื่นใจ บานได้เกียรติได้ไหม หล่อนได้ ใจกายสาปะตานา มุลลัด ศรัทธา ผู้ขาใหญ่น้อยขอน้อมขัน ดอกเสยมีตังบุพาลาจา
น้ำสูกันหา เตรียมมาบ่อน้อยมีแผ่วน้ำส้มปอยหมอนน้อยเกียมนา จะขอสู่มา ครัวแต่อันอยู่เยืองอันเป็นสิ่งเครื่องของไตยาแต่
ที่มันมีผ้ามานมากมายบ่น้อยได้เย็บได้ห้อยสับปะหัวตาลซื้อผ้า ไปปานแปดปัดลวงคามหลอนใด จมสามยามใดก็ดี
ก็หรือว่าโดยวาจี ม นโน อยากกา เป็นกรรมหน่อยจ้าที่ได้โท ได้ทำมาลังเตือได้ยุบมาได้กรรมได้จัดแจงแต่งสร้างเตือบ่ได้ตั้งพาดฟังตีนมือ
ได้ยกได้เธอได้เล่าทากปาดสางบ่ได้สวยลางสีโทเมโทเก้ากำปาโลสิ่งใดนักน้อยแม้แต่ เล็กน้อยด้วยจิตกายา
ได้หาบได้ป่า จัดแจงแต่งเหี่ยวได้มิดได้เลี้ยวสปาตา นา มูล ศรัทธาผู้ขาขอพูดขอลาลด บทโตดไม่ตั้งไผ่แยกไผ่ยัง
ขออย่าได้เป็นกรรมมนหินขอดมันขอจุงเป็นจันอุตามาตันขอจุงเป็นยานอันสะเบาเล่มกา บังชนผู้ข้าฮือปดจากวางว
ก็ขอให้ลูกล่วงพ้นขึ้นไปสู่เวียงแก้วอันเป็นตีแล้วก็คือว่านีลาปานตีบ่มีมารบ่มีตายบ่มีเกิดเป็นตี ประเสริฐก็คือว่านี้ปานัง
ผู้กาลัง พี่น้องตัวนา ยามผู้ข้าได้มาสอน ฟังกายะ กำมังหลอนได้พลังผ่านมโน จะมาดว่าชีวิตไป
ก็ขออย่าได้มีภัยกับตัว มอนกาสปาตานา อยู่เหนือได้ดีละเตือกับมัน บ่มีได้จัดแจงแต่งสร้างหลอนเตือพาดพางข้าจะขอสู่แม่
พี่น้องเอาอา สิบสาวเจ้าบ้านเตื้อมาฟังน้องจันก้าวกามบ่ดีก่อนว่ากามบ่มีได้แสวงแต่งซอยผิดไป เล็กน้อยมอดน้อยสู่มา
อุปาสิกากา
สิโกนางวัตถุตัวนา
สปาต
วาต จูเยืองได้เด
ตลอดว่า
สา สิเจปาริสากานังสัพพังโต สังสังฆมังตุโน
วาง เพลง กราบขอบพระคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นนะครับผม